มีโครงการนี้ทำให้เรามีสังคมใหม่เหมือนโลกใบหนึ่งที่เรา ได้เฉิดฉายออกมาว่าสังคมยอมรับแล้วว่าเฮ้ยเราเคยดูดยามาเราก็ไม่ใช่จะเป็นคนที่ไม่ดี
เออทำให้เลิกได้
จะเลิกได้ไหมเลิกไหมเลิกนะ รักแม่ไหมกอดแม่ให้เห็นหน่อยดิกอดดิหอมแม่ หอมดิหอมหน่อย
ตั้งแต่เขาหยุดตั้งแต่เขาเขาระงับตัวเองได้อะ เขาดีขึ้นเยอะ
เขตมีนบุรีเนี่ยก็ มีโครงการที่รองรับในการช่วยช่วยเหลือนะครับผู้ที่ผ่านการบำบัดเหล่านี้ในการส่งเสริมอาชีพแล้วก็ จัดหา ทุนประกอบอาชีพหรือแนะนำวิธีการที่เขาจะไป ประกอบอาชีพหรือเพื่อเพื่อมีชีวิตที่ใหม่ที่ดีขึ้นนะครับเพราะเรากับสน.มีนบุรีเป็นเครือข่ายด้วยกันอยู่แล้วในการทำงานเพราะฉะนั้นเมื่อสังคมเนี่ยเรามีความปลอดภัยขึ้นนะครับสังคมก็น่าน่าอยู่ยิ่งขึ้นส่งเสริมด้านการปลูกผักปลอดสารพิษการทำเกี่ยวกับด้านด้านอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นการส่งเสริมและป้องกันโรคถ้าเขาสามารถทำได้เราก็ยินดีสนับสนุนนะครับเรามีทั้งหมดสามสิบสามหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายของ To Be Number One จะทำทุกวิถีทางให้ยาเสพติดทั้งหมดหมดไปจากชุมชนบ้านเรา
สน.มีนบุรีรับผิดชอบชุมชนในเขตพื้นที่จำนวนแปดสิบกว่าชุมชนชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะนะครับก่อนที่เราจะมาดำเนินการได้มีปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดและมีอาชญากรรมนะครับคดีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเกิดขึ้นจำนวนมากเราจึงได้มาดำเนินการสืบสภาพชุมชนประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาแล้วก็ดำเนินการตามโครงการซึ่งทุกขั้นตอนนั้นเราได้ประชุมกับหัวหน้างานทุกภาคส่วนนะครับว่า แต่ละหน่วยงานมีบทบาทและหน้าที่ทำยังไงตามโครงการนี้เราก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับซึ่งมีทั้งหมดสามขั้นตอนขั้นตอนเตรียมการขั้นปฏิบัติการและก็ขั้นส่งต่อความยั่งยืนการบำบัดนะครับตาม ระบบ ซี บี ที เอ็กซ์ ของสาธารณสุขมีการตรวจทุกสัปดาห์นะครับจำนวนสิบหกครั้งผู้บำบัดก็ได้ผ่านการบำบัดจำนวนสามสิบคนนะครับแล้วก็ส่งต่อความยั่งยืนผู้บำบัดนะครับมีอาชีพการสนับสนุนจากคณะกรรมการตรวจสอบและการบริหารงานตำรวจของสน.มีนบุรีนะครับสิ่งที่ชุมชนได้รับตามโครงการนี้สังคมมีความสงบสุขนะครับทุกคนมีความรักความสามัคคีอาชญากรรมลดน้อยลงต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมมือ การปฏิบัติตามโครงการนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างดีว่านะครับโครงการนี้จะส่งต่อความยั่งยืนและก็นะครับประชาชนในชุมชนได้ประโยชน์นะครับผู้เสพผู้บำบัดผู้ติดยานะครับก็จะเป็นคนดีในสังคมต่อไปครับ
สิ่งที่ครอบครัวได้รับ ตัวผมได้รับลูกได้รับ จากเคยทะเลาะกันประจำประจำก็จะจะห่างขึ้น
เขามีเหตุและผลมากขึ้นจากที่ว่าไม่เคยฟังอะไร
แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติผมคิดว่ามันเป็นโครงการที่ คลาสสิกมากครับสำหรับการแก้ไขปัญหาแบบครบวงจร ของท่านผบ.ดำรงศักดิ์กิติประภัสร์เพราะท่าน มุ่งเน้นนะครับใช้ยุทธศาสตร์เนี่ยในการบูรณาการระหว่างหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกทมสาธารณสุขสำนักงานเขต ชุมชนนะครับเข้ามาในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยหลักการที่ว่าถ้าไม่มีผู้เสพแล้วกูจะขายใครนะครับเพราะฉะนั้นการตัดวงจรของผู้เสพเก่าและไม่ให้เกิดผู้เสพใหม่เนี่ยตรงนี้ครับมันจะทำให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพราะว่า เมื่อเขาขายใครไม่ได้แล้วเนี่ยยาเสพติดในชุมชนเนี่ยมันก็จะ หมดไปนะครับโดยสภาพของมันเอง
ครับอันนี้ก็อีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน ผู้ที่เข้าร่วมสมัครใจบำบัดกับโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับ
ใช้ยาเสพติดมา ประเภทกัญชามา ยี่สิบ กว่าปี ผมก็ได้รับการบำบัดจนหาย แล้วก็ได้ครอบครัวที่อบอุ่นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ได้ตำรวจที่เข้มแข็งแล้วก็ชุมชนที่เราเข้มแข็งมากเลย ไปช่วยตั้งแต่ในโรงพยาบาล ไปอยู่เหมือนเป็นญาติผู้ป่วย แล้วก็ไปส่ง ตอนแรกหนูคิดว่าค่าใช้จ่ายมันคงจะสูงมากแล้วเพราะหนูเช็คต้มใจแล้วเนาะค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก ซึ้งใจมากที่ที่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ เร็วแล้วก็ผลที่ตอบกลับมาเนี่ยเขาอยู่ที่โรงพยาบาลสี่สิบ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองวัน
ห้าสิบสองวัน กลับมาเนี่ยเป็นคนปกติเลย
ที่มีโครงการนี้เข้ามา ครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มีคนพูดบอกว่า มีโดมที่ไหนก็มียาเสพติดที่นั่น เราก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เราก็พยายามในการที่จะหาทางแก้ไข นะครับจบจนกระทั่งทางสำนักงานตำรวจนะครับโดยสน.มีนบุรีเนี่ยโดยท่านผู้กำกับ คณะ รองผู้กำกับหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ร่วมกับทาง สำนักอนามัยสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครเขตมีนบุรีเนี่ยมาร่วมกันโครงการเกี่ยวกับเรื่องชุมชนยั่งยืนลดปัญหายาเสพติด เราก็บอกยินดีเลยนะครับยินดีเลย สน.มีนบุรีเข้ามาเนี่ย นะครับก็ในขณะนี้ลด ลดโอ้โหไปได้มากเลยลดเลยนะครับปัญหายาเสพติดตอนนี้น้อยน้อยไปเลยเนื่องจากว่า ทางชุมชนของเราเนี่ย เราพยายามเชิญชวนผู้ที่ติดเนี่ย ผู้ที่เสพเนี่ยออกมาบำบัด เรื่องของชุมชนนะครับถ้าชุมชนช่วยกันเรามัสยิดช่วยกันสน.ช่วยกันอินชาอัลลอฮ์ นะความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ตอนยังไม่มีโครงการนี้สิโอ้ยทั้งผู้เสพผู้ขายเยอะ ใช่ที่เราบ้านเกาะดังที่สุดเลยอ่ะ ใช่ดังที่หนึ่งเลยตอนยังไม่มีโครงการเนี้ย
ตอนนี้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเป็นไงมีความมั่นอกมั่นใจเชื่อมั่น
มั่นอกมั่นใจดีใจแล้วก็ชื่นใจด้วยที่ลูกชายเลิกแล้ว
เออมีความปลอดภัยไหม
ค่ะ
ปัจจุบันอายุสิบเก้าปีเนี่ยซึ่งมะไม่เคยห่างติ๊บเลย แววตาของมะเนี่ยเป็นห่วงติ๊บมาโดยตลอด พี่ก็ดูอยู่
ค่ะ
มะก็เข้าใจมะก็ด้วยความเป็นห่วง
เข้าใจ ที่มะเป็นห่วงแล้วติ๊บก็เลิกได้มะก็ดีใจแล้ว
เอาแม่หน่อยเด้
จากที่พวกเราเป็นกบในกะลาที่ ไม่เคยกล้าออกมาในสังคม ไม่กล้าเดินอยู่ริมถนนไม่กล้าเดินออกมานอกบ้านเพราะว่าเรากลัวตำรวจตำรวจอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเหมือน จิตเราอะสั่งให้ว่าตำรวจมาเราจะต้องหลบ ใช่ค่ะและพอมีโครงการเนี้ยคือดีมาก คือพวกเราเนี่ยจากที่เจอหน้ากันทุกวันเนี่ยไม่เคยคุยไม่เคยทักแต่เดี๋ยวนี้เรามานั่งคุยกันเล่นกีฬาสมานฉันท์รู้จักการแบ่งปันแล้วก็ทำให้คนในสังคมเนี่ย ยอมรับเรามากขึ้นว่าก็เป็นคนดีได้จะไม่ใช่คนเลวเสมอไป
เมื่อก่อนในสถานการณ์เนี่ยในชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับ
มียาเสพติดค่ะ แล้วก็มีลักเล็กขโมยน้อยค่ะ
ยาบ้าเยอะมาก พอมีโครงการนี้เลยดีขึ้นยาเสพติดลดลงพวกลักเล็กขโมยน้อยก็ไม่มีเลย
ทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งขึ้นค่ะและมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชนค่ะ
ผู้บำบัด ติดยาเขาก็มาบำบัด ตรงนี้พวกที่เสพติดเขาก็มาบำบัดเขาดีใจมากออกมาล่าเริง กำลังจะทำอาชีพให้เขา
อาชีพที่ทำต่อไปนี้คืออะไรครับ
ปลูกผักค่ะ ค่ะ
เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อให้
เพื่อให้ผู้เสพของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นและมีงานทำค่ะจะได้ไม่ไปมุ่งอยู่กับยาเสพติดค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มามอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะของเราค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นโครงการที่จะทำให้เขาเดือดร้อน เอ่อเราก็พยายามทำให้ชุมชนเข้าใจนะฮะอธิบายเขาเข้าใจว่ากรรมการเข้าใจว่า ไอยาเสพติดเนี่ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิด ถ้าเราเข้าถึงเขาได้พูดคุยกับเขา นะฮะ
บางคนเขาก็มีปัญหาทางครอบครัวจริงๆ
อืมนั่นซึ่งปรึกษาใครไม่ได้
แต่พอมาอยู่ร่วมกับเราแล้วได้มาพูดคุยกันแล้ว เขาก็เริ่มคลายเครียด
อืมเริ่มมีทางออก
มีทางออก
ก็จะไม่หันไปเสพยาละซึ่งหลายคนก็ ก็ได้ แต่ว่าปัญหาตอนที่ตามมาซึ่งเราก็คิดว่าคนพวกนี้แต่เดิมเนี่ยเขาไม่รับเขาทำงาน ทางศูนย์เราทางสนอสหรือว่ากรรมการชุมชนก็ สร้างอาชีพให้ ทำเป็นสวนผักนะสวนผักแอร์กอนิกหรือว่าไอ้ปลูกผักไร้ดินนะครับ